ครับพี่น้องบรรยากาศหน้างานสดๆครับ บรรยากาศดูหนังคายอ้อครับ เมเจอร์ เมเจอร์ประตูน้ำขอนแก่นครับ บรรยากาศดูหนังคายอ้อวันนี้ครับสดๆ
เดี๋ยว60 คนแรกนะครับ60 คนแรกเดี๋ยวตามเข้าเลยนะครับ60 คนแรก
ขอบคุณครับบรรยากาศ อาจจะเป็นท้ายๆปลายฤดูกาลแล้วครับ คายอ้อบรรยากาศบ้านเฮาครับนำโดย ผู้ใหญ่บ้านชาวลิต ศรีพ้นสมอ หาขนม โอ้ย หาขนม ว่ายากหรอกเที่ยวบัตรก็เยอะแยะ เข้าไปย่ำได้ก็ได้ นะครับแจกขนม สนับสนุนการขายครับพี่น้องมีขนม บรรยากาศเขาเบิ้งโรงหนังคายอ้อครับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โลตัสประตูน้ำ โอ้ โอ้รุ่นนี้เขาลงหนังได้
รุ่นนี้
เขาตอกแตก <laughs> แม่มาบดบานเลยอ่อนหน่อยนะ
ของพี่สู่ตายของพี่สู่ตาย
<laughs>
ไหน
บรรยากาศ
มันพากันไปใส่นั่น
เอ้า ถึงว่าไป คนไหนขอให้ดู อย่างมีความสุขนะครับคนไหนโอ้นำทีมโดยผู้ใหญ่ชาวลิตศรีพลสมอ เอาก็อ่อนบาน
มันพากันเล่นไปได้อีกเลยหน่อยมูนี่
ไปเลยลูกเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยได้
เข้าไปเลย มาจากขั้นนี้อยู่นี่
สองประมาณสอง
เขาเจ้าก็มีเบอร์โทรลูกหลานเขาเจ้าดีแล้วนี่
ผู้ใด
เขาจะได้เข้าไป
คือคืนครับคือคืนบรรยากาศ อบอุ่นครับ ดูหนังคายอ้อ
ป๋าอำนาจเลี้ยงนะครับมือป๋าอำนาจเลี้ยง
นี่ครับเขาตอกแตก อุ้ย ใครนั่น ยูทูบบุ๊บบุ๊บบุ๊บเฮ้ย
ที่ไหน
เห็นไหมนะ มา
โอ้ยดับเสียงมันไปไหนมันเบิ่ง
ตอนนี้พี่น้องกำลังเสียมาหลายครับอันนั้นเป็น รอบไหนอันนั้นรอบไหน
ของเราใบสอง
อันนั้นกับว่าสองกันบ่ แต่ว่าก็สิรอคิวกันอีกคนละโรงกันบ่อันนี้โรงไหนนี่
มันโรงเดียวกันมันหมดไม่ใช่เหรอป๊า
ไม่หมดไอ้หมด
ลอยเท่าไหร่มันได้ลอยเท่าไหร่ เพราะนั้นเขาไป60เดียวค่ะ
อันนี้โรงไหนเนี่ย โรงห้า นี่แหละครับ หากินไส้หวานไม่เป็น
น่ามากเลยจะได้เข้าไปเลยจะได้ไปเรียกที่นั่นมันจะเตรียมก้อนที่มันแง้นหน้าแง้นหนาใช่เลยอยู่
โอ้ยมันได้อยู่แล้วล่ะ ใส่ละ
ก็อยากนั่งนาไหม
เฮ็ด
ว่าหมายก็อยากนั่งนา
อันนี้รอบสองครับอันนี้มาจากชัยภูมิ แม่นปะ สาวๆมาจากชัยภูมิ อันนี้น้องๆนี่มาจากไหนเนี่ย
คนสวย
ฮะ มาจากไหนคะ แม่ขนมปังมาแจกไหม
ๆเสือม่วงม่วงจากผู้ใดวะ
โอ้ยอันนั้นคือคุณวะน่ะ
เอามาอย่างวะ เสียละลายนะเพื่อน
มันเป็นคนบ้านไหนน่ะ
มันเมื่อมันไม่ได้เสียวเอารถบัสครับใช่พุ่มเลย
อันนี้มาจากชัยภูมิหมดเลยบ่
เอารถบัสมา
โอ้พี่น้องครับบรรยากาศอบอุ่นครับ วันนี้ การันตีหนังคายอ้อพูดละ3-4 รอบแล้วครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเป็น รอบท้ายสุดท้ายแล้วเข้าไปเลยเข้าไปเลย บรรยากาศหน้างานสดๆครับ รถเมเจอร์ ประตูน้ำ ขอนแก่น โลตัสครับ
ตัดสินบ่เอามันเอานะบ่
เอาครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ หนังไทยพร้อมกันสวัสดีครับดีลูก อ๋อครับ นายแม่แล้วกำลังแจก ของ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พูดอะ
ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายครับติดลิขสิทธิ์
อ๋อเหรอไม่ถ่ายไม่ได้ใช่ไหม เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายครับไปเบื้องหนังดีหนังไทยครับคายอ้อเมเจอร์